สวัสดีครับ วันนี้ว่าผมนะครับ RiLyn ในเซิร์ฟเวอร์หกสามแปดนะครับ วันนี้เราจะมาทำการปลด rune ใหม่นะครับ ก็คือ rune สนามพลังนะครับ rune สนามพลังนะ ก็เป็น rune ที่เป็น rune มาใหม่นะครับ เพิ่งมาได้ไม่นานนี้เองนะ เออ เพิ่งมาใหม่เลยนะ ก็ rune นี้ถามว่าดีไหม ก็เห็นไปดูเซิร์ฟจีนมา ก็ยังมีคนเล่นอยู่เยอะมากๆนะครับ แทนตัวดาบทะลวงนะ มีคนเล่น rune นี้เยอะมากนะครับ ก็พลังน่าจะบวกเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังเราจะบวกเท่าไหร่นะครับก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็มีปุ่มสมัคร member นะครับ ยี่สิบ บาทนะครับ เพื่อลุ้นรับ รูปเพื่อลุ้นรับ support เอ่อซูริวนะครับ ในต้นเดือนหน้านะที่ผมจะแจกนะครับ ทางกิจกรรมของช่องนะ เอ่อมูลค่า แปดร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ฝากร้านเติม
คุณใช่ไหมที่กำลังหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ราคาถูก นี่เลยผมขอแนะนำร้าน twenty-four Pay ร้านเติมเกมที่ถูกกว่าเติมเอง สะดวกปลอดภัย ไม่มีการ refund ไปเติมที่ twenty-four Pay ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ และอย่าลืมใช้โค้ด RiLyn เพื่อที่ได้ส่วนลดเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
โอเค มาเดี๋ยวเรามาอัปเดตพลังก่อนกันก่อนดีกว่า ตอนนี้เนี่ยพลังอ่ะผมน่าจะอยู่ที่ สิบสี่ ล้านนะครับ ส่วนพี่ทูเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้านนะครับ คาดว่าน่าจะยังไม่ปลดพลังนะ อ่ะปลดยัง อ่ะปลดยังวะ ยังไม่ปลดไป ยังไม่ปลดนะครับ ก็เดี๋ยวเราปลดคนแรกนะ มา ก็ โอ้โห ทีมเดือดมาก ก็ กิจกรรมนี้นะครับ ก็มันได้จบลงแล้วนะครับ ในวันนี้นะ เป็นวันสุดท้ายนะครับ อันดับเนี่ยตอนนี้นะครับก็คือคุณยากิเนี่ยก็คือเป็นเห็นว่าเป็นตัวบั๊กหกเอ้ยสามหกศูนย์นะครับล่อไปที่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับโดยกิจกรรมมีอยู่แค่ห้าวันเองนะเออมันมันห้าหกวันเองนะครับก็ น้อยมากแล้วก็ได้เยอะมากนะครับต่อมาเป็นคุณ Easy Man นะครับ เก้าพันสี่ร้อย นะครับใกล้เรียกกันนะของผม เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ เอ่อคุณมิสเตอร์ซี เจ็ดพันสี่ร้อยสิบ นะครับตอนแรกเขาชื่ออะไรนะเวียดนามเวียดนามสักอย่างเออก็เปลี่ยนเป็นชื่อมิสเตอร์ซีนะครับ ก็จบไปนะ บอกเลยว่าอันดับสามห่างกันแค่นี้ อันดับสาม สี่ห่างกันแค่นี้บอกเลยว่าอันดับสี่เนี่ยโอ้ยซึมนะครับ เพราะว่า เจ็ดพันสี่ร้อย ตรงนี้เนี่ยยัดเยอะมากนะครับ จะบอกเลยว่ายัดเยอะมากๆนะครับ ก็แพ็คเนี่ยผมกดไปผมไม่ใช่ใช้ผมแทบไม่ได้ใช้เพชรเลยนะ ใช้แต่แบบแพ็คไอ้พวกเนี้ย กดเข้าไป กดไป เนี่ย ก็คูณเอา หนึ่งพันหกร้อย คูณสี่แล้วก็หกร้อยยี่สิบเก้าคูณสี่แล้วก็กดรายวันอีกหนึ่งร้อยสิบเก้าทุกวันนะครับกับสามสิบเก้าด้วยก็บอกเลยว่าหนักหน่วงมากๆสำหรับกิจกรรมนี้นะครับแต่ถามว่าได้มาแล้วคุ้มไหมคุ้มมากๆนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะอืม ก็พูดเยอะแล้วมาเดี๋ยวเรามา ลุยกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมขอเล่าตรงนี้กัน อ่าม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 า รูนอมตะนะไอ้รูนตัวสนามพลังนะครับก็เป็นรูนที่คนเขาใช้เยอะมากๆนะครับสำหรับรูนนี้นะ ก็เห็นซับจีนใช้เยอะนะครับมาเราเปิดดีกว่ารูนนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับรูนนี้นะครับก็เหมือนอันแรกเลยนะครับก็คือสร้างเอ่อพลังโจมตีเฉลี่ย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูหนึ่งตัวแบบสุ่มนะครับสิ้นเปลืองพลังรูน หนึ่งพัน แต้มนะครับ ทุกสนามจะเกิดขึ้นได้แค่หนึ่งครั้งนะครับโดยที่พอมันเป็น ulti ปุ๊บมันจะเป็นว่าฝ่ายตนเองใช้พลังโจมตีเฉลี่ย สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สุ่มหนึ่ง หนึ่งชั้นให้กับศัตรูสี่คนของ อีกฝ่ายนะครับติดสนามชำนาญสนามพลังนะเออ อันใหม่ว่ะชำนาญสนามพลังนะครับสามารถติด critical ได้และอัตและอัตรา critical เฉลี่ยของฝ่ายตนเองนะจะมีผลสามครั้งแล้วหายไปทุกครั้งจะมีผลกระตุ้นชำนาญทะลวงก่อนนะครับก็เป็นยังไงก็คือแปะเหมือนทัตสึมากิสองอะครับ แปะปุ๊บทีเนี้ยทุกครั้งที่ระเบิดนะครับจะติดชำนาญทะลวงนะก็คือสี่ตัวที่แปะไปเนี่ย มีมีตัวชำนาญทะลวงแปะไว้ด้วยนะครับก็โล่มาตะหายกันไวมากๆนะครับตัวนี้นะอืม มารับเลยดีกว่า เราใส่ทีมเต็มกันแล้วกันนะดูซิว่าพลังเราจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ ปึ๊บเข้าไป เอาใส่ แทนนี้แล้วกันนะอุ้ยไม่ถึงว่ะ อุ้ยบ้าน่ะ เออไม่ถึงว่ะ ประมาณสามสิบแปดล้านนะครับ ดูกลก่อน อ่ะนี่จริงด้วย ขอใส่กลเพิ่มกันนะ มาบวกไปสามแสนนะครับเออหนึ่งร้อยเอสิบสี่ล้านนะครับ สิบสี่ล้านนะมา บทเลย พุทธพำทำเพลง บทไปปุ๊บ อือหือบวกมาแสนสามนะแสนสามเก้านะครับแล้วก็เราสามารถฝังได้นะครับแล้วก็อัพดาวได้นะ โหเราฝังได้สามเม็ดเลยนะครับ <laughs> ผมไม่น่ามีพอนะเดี๋ยวน่าจะต้องไปแลกทีหลังนะครับมาเรากดไปที่ เล็งเป้าหมายก่อนนะครับก็คือรูนนี้เนี่ยจะบอกว่าไอ้พวกรูนสีทองนะครับกับรูนสีเงินเนี่ย ให้ตัวนั่นเท่ากันนะครับตัว status เท่ากันนะครับก็หมื่นสามพันห้าร้อย หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบอ่าแปดหมื่นหนึ่งนะครับก็ นี่เท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วก็แปดหมื่นหนึ่งนะครับที่ต่างกันคือตรงนี้มันมีชำนาญแม่นยำนะครับแล้วก็ตรงนี้มีเพิ่ม damage จริงนะ อ่า มาเอามาใส่เลยดีกว่า ใส่ตัว เล็งเป้าหมายก่อนใส่เข้าไปแมตแมตอันแรกปุ๊บเจ็ดแสนสาม โอ้ยเยอะมาก ใส่อีกอันนึง ปุ๊บเจ็ดแสนห้า บอกเลยว่าอิ่มๆนะแล้วเราก็อัพดาวต่อได้นะครับก็มันจะบวกขึ้นไม่เยอะมากนะครับจากตัว เอ่อขั้นแรกนะศูนย์ดาวกับไปหนึ่งดาวเนี่ยจะต่างกันไม่เยอะตรง status เอ่อแฟลตนะครับแต่ว่าจะต่างกันตรง damage จริงที่เพิ่มขึ้นนะครับมันโหเพิ่มมา สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอง ตอกกันไป โหแต่พลังเพิ่มมาแสนสองเลยว่ะ <laughs> พลังบวกมาเยอะมากนะ โอ้โหแล้วเราขายอีกเป็นหนึ่งเราเราแลกได้หรือเปล่าวะ นะอยู่ไหนนะ นี่ในนี้ อือหือ เราขาดเยอะมากนะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บไปนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้ยังไม่น่าแลกละอันเนี้ยไม่น่าได้แลกนะครับ อัตราต้านทั้งทีมใช่ไหมเออ ก็น่าสนใจนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเอาไปแลกหัวใจอนันต์นะครับ แลกมาให้ตัวของ เอ่อ อะไรนะ ชื่ออะไรนะ ตัวของอัศวินนะครับ ก็พลังน่าจะบวกประมาณนี้นะ ตอนนี้เราจบไปที่ เออสิบห้าล้านแปดแสนนะครับ ซึ่งจริงๆ น่าจะจบไปที่ประมาณ สิบหก ล้านนะครับ สิบหก ล้านกลางๆ เพราะว่าเราจะขาดอีกเม็ดหนึ่งนะ ซึ่งเดี๋ยวผมไปหาในตัวของทวยเทพได้นะครับ เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้มันมีทวยเทพแล้วนะ มา เราก็มาลองตีพี่ทูกันลองดีกว่า เพราะว่าตอนแรกอะเราชนะพี่ทูแล้ว แต่ว่าตอนนี้พี่ทูตีเรากลับแล้วนะครับ แล้วเราก็ตีไม่ได้นะ ตอนแรกนะครับ ลองดูซิว่าเรามีไอ้ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย เราจะชนะหรือเปล่านะครับ ไปลุยเลยพี่ทูร้อยยี่สิบเพชร ลุย ลุยไง ลุยไง ชนะเปล่า เฮ้ย ชนะว่ะ มา ซอมบี้แมนเราเปิดก่อนนะครับ บอกเลยว่าของจริง มา ปึ๊บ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 ไปที่ เก้าหมื่นสี่พัน นะ แล้วก็ระเบิดบึ๊บ โอ้โหยี่สิบล้าน โอ้โหยี่สิบสองล้าน แรงจะจัด อันนี้เวอร์มาก <laughs> แรงจะจัดนะอันนี้ โอ้โหระเบิดไป โอ้โหระเบิดไปหายหมดอุ้ยระเบิดระเบิดระเบิดแล้วระเบิดอีก โอ้โหฟูบุกิเราแปะเข้าไปไง แปะเข้าไป แปะเข้าไปไง ล้านเก้าไง ระเบิดบึ๊บสิบเจ็ดล้าน โอ้โห แรงจัด แรงจัด พี่พี่ทูระเบิดมา บึ๊บห้าแสนนะ ยังยืนอยู่ ยังยืนอยู่ แล้วทะเลต่อยไปไง ต่อยไปหมัดแรกล้านสองเบาๆนะ ทะเลเราไม่ได้ปั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปปั้นตัวของใต้ดิปั้นตัวของอัศวินนะ อือหือสองแสนหก มาซอมบี้แมนลุกขึ้นมาแล้วก็ล้มต่อเอื้อ แล้วก็ล้มต่อเอื้อ <laughs> ฟูบุกิซัดเข้าไปปุ๊บปั๊บปั๊บโอ้โหสองล้านห้าแรงจัด แรงมาก ดูสนามพลังใหม่เรา ดูสนามพลังใหม่ สนามพลังใหม่เราระเบิดไป บึ๊บอ้าวติดหนึ่งติดโล่นะติดโล่เมื่อกี้ ทะเลโดนต่อยไปเจ็ดเจ็ดล้านสี่เอ้ยสี่ล้านเจ็ด แล้วก็ฟูบุกิติดสนามพลังแล้วนะครับ เห็นปะเห็นม่วงๆใช่ปะเนี่ยแล้วระเบิดปึ๊บ เรียบร้อยโดนทั้งสองอย่างนะครับ เมื่อกี้โดน damage ตัวของฟูบุกิเอ่อตัวหมุนวนนะครับของฟูบุกิแล้วก็โดน damage ของสนามพลังไปนะ เรียบร้อยนะ บอกเลยว่าของจริงนะครับ ของจริงนะ rune ตัวนี้นะครับ ก็ใครที่ปลดได้ก็ปลดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครยังปลดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เก็บได้เรื่อยๆนะ เออโอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ไว้เจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ